เราไปกันที่กิจกรรมจิตอาสาพัฒนานะครับแล้วก็ลดความเสี่ยงจากสาธารณภัยในโอกาสเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงเจริญพระชนมพรรษา 90 พรรษา นายพงศิษฐ์เนื่องจำนงนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมโครงการจิตอาสาพัฒนาและลดความเสี่ยงจากสาธารณภัยเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงเจริญพระชนมพรรษา 90 พรรษาในวันที่ 12 สิงหาคม 2515 โดยได้กำหนดจัดกิจกรรมเป็นการเตรียมความพร้อมในการป้องกันและการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคตามโครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ โดยมีกิจกรรมประกอบไปด้วยการขุดเจาะบ่อน้ำตื้นจำนวน 2 บ่อในพื้นที่หมู่ที่ 7 และหมู่ที่ 14 การเป่าล้างและซ่อมแซมบ่อบาดาลจำนวน 2 บ่อในพื้นที่ของโรงเรียนวังตะเคียนและโรงเรียนวังตะเคียนวิทยาคมและการจัดกิจกรรมปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณวัดเนินสูง ในการจัดกิจกรรมครั้งนี้นะครับก็มีประชาชนจิตอาสาตลอดจนเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ร่วมกันทำกิจกรรมดังกล่าวเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้ทรงเป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทยมาโดยตลอด